สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และพี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พามาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Ranger Sport ขับ 2 นะคะ ตัวนี้เป็น Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 984,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะสำหรับตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเอง แล้วก็ใส่ชุดแต่งสวยๆ วันนี้ค่ะ เป็นชุดแต่ง Raptor นั่นเอง ประกอบไปด้วยชิ้นงานก็คือตัวกระจังหน้านะคะ ที่มาพร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้ วันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีไฟ LED นะคะ 3 จุดที่กระจังหน้าแบบนี้เลย มาต่อที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาว เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้า ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยสำหรับอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor นะคะ นั่นก็คือตัวกันชนหน้านั่นเอง กันชนหน้านะคะ วันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยเพื่อรับกันกับตัวกระจังหน้านั่นเอง ตรงข้างล่างนะคะ ตรงชายกระจังนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็ทำเป็นสีเงินแบบนี้ รุ่นนี้มีตะขอลากจูงมาให้เลยค่ะ จากโรงงานทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ ไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานเป็น LED เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว สีดำเงา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้ ลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ รับกันทั้งหมดเลย แล้วก็ล้อบ้าง มาต่อที่ล้อค่ะ ล้ออันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขนาดรอบวง 20 นิ้ว จับคู่กับยางโตโยเป็นยาง AT นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้ 275 55 R 20 ค่ะ ออฟเซ็ตตัวนี้-5นะคะ ใส่ชุดแต่งชุดนี้เข้ากันมากๆเลยกำลังสวยเลยค่ะ โช้ครุ่นนี้เป็น monotube นะคะ แล้วก็ระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดำนั่นเอง แก้มข้างตัดด้วยสีดำเทากาไฟค่ะ คีบระบายความร้อน กระจกมองข้างบานใหญ่ทัศนวิสัยดีมากๆเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ค่ะที่กระจกมองข้างแบบนี้สำหรับกันสาดวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยค่ะ ของทางฟอร์ดเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์ตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ สี ดำด้านแบบนี้ตัดด้วยอักษรคำว่า Ranger สีแดง มือเปิดค่ะมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดนั่นเอง บันไดด้านข้างทั้งชิ้นเป็นสีดำเลยนะคะดำล้วนพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายกระบะที่เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ ที่ลูกค้าเลือกก็คือคำว่า Raptor แบบนี้เลย แล้วก็มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาให้ค่ะจากโรงงานสำหรับไฟท้ายรุ่นนี้เป็น LED อยู่แล้วนะคะ แต่ที่เห็นเป็นสี smoke แบบนี้แน่นอนค่ะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะ อันนี้ลูกค้าเลือกติดสติกเกอร์นั่นเองนะคะ สี smoke แบบนี้สวยงามเลยค่ะ ฝาท้ายรุ่นนี้ค่ะ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก torsion bar ช่วยผ่อนแรง เวลาเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ก็มีน้ำหนักที่เบานั่นเอง ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ โลโก้ฟอร์ดกล้องถอยหลัง แล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger จากโรงงาน แต่วันนี้เสริมมิตินะคะ ให้ฝาท้ายดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดสติกเกอร์ค่ะคำว่า Ranger แบบนี้เลย กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนนะคะ ตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้ พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ ลูกค้านะคะ ท่านนี้ก็คือเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Raptor ติดสติกเกอร์ด้านท้ายกระบะนะคะคำว่า Raptor แบบนี้แล้วก็ล้อค่ะ เลือกล้อเป็น Offset -5 นะคะ ขนาดรอบวงก็คือ 20 นิ้วจับคู่กับยาง AT แบบนี้ อีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งที่พามาให้พี่ๆได้ชมกันในวันนี้สำหรับ Ford Ranger นั่นเอง สามารถนำไปแต่งได้กับ Ford Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะ เพียงแค่ถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ พี่ๆส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วค่ะ ด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ เอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย